โอ้พี่น้องครับเพิ่นได้ปลาชะโดนะครับปลาโดมาโตบักใหญ่เลยนะครับ อันตัวนี้จักโลครับตัวนี้นี่ประมาณจักโล
เอามาเบิ่งบ่เอาอันตาซีมาเบิ่งบ่
อืมโอ้ยใหญ่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเพิ่น
เอามา
เดี๋ยวเพิ่นสิสั่งให้เบิ่งเลยนะครับ พี่น้องครับ
โอ้ปลาโด
เออใหญ่ครับเนาะเออเอาให้เพิ่นสั่งให้เบิ่งเลยครับพี่น้องครับว่าจักกิโล
เอาเด้อเอาเบิ่ง
เออปึ๊บ
โอ้ย
อุ้ยสามกิโลกว่า
เลย
เออสี่กิโลพุ่นน่ะเนาะเลยพุ่นละเลยพุ่นละ
มันตัวนี้ได้บ่
หาลองสั่งเบิ่งเออตัวนี้โลกว่าเนาะ
มันตัวนี้ได้
โอ้ตัวนั้นใหญ่แห้งเนาะตัวนั้นเนาะ
อืมตัวนี้ก็ใหญ่
ตัวนี้ตัวนี้ให้
ตัวนี้ให้สิใหญ่กว่าหั่น
อืมเออ โอ้เกินตาสั่งเกินตาสั่ง
อ่ะ
อันนี้เห็นขอดเกล็ดนี่เอาไปเฮ็ดหยังครับนี่ขอดเกล็ดแล้วเนี่ย
เฮ็ดสมปลาดู
โอ้เฮ็ดสมปลาโดบ่ครับเฮ็ดขายหรือเฮ็ดกิน
เฮ็ดขาย
โอ้เฮ็ดขายเลยบ่ขายอยู่นี่นี่บ่
ส่งกรุงเทพ
หรือ โอ้เอาคือว่าคันเฮ็ดแล้วก็พวกพี่น้องบ้านเฮาเพิ่นก็อยู่กรุงเทพเพิ่นสั่งบ่
จ้ะ
บ้านนี้ก็ส่งลงไปให้เพิ่นบ่
ส่งส่ง
อ
นี่เพิ่นก็สืร้างไว้แล้วก็เสียลงไปส่งให้เพิ่น
ม บ่เพิ่นสั่งแล้วคันได้ปลาโดมาเฮ็ดสมนี่เด้อเพิ่นน่ะบ่
อ่า
แสดงว่าเจ้าเฮ็ดสมแซ่บได้นี่
ผู้ผู้ชายพุ่น
แม่นบ่ ฮะ
ผู้ผัวพุ่นเฮ็ด
โอ้บ่ผัว
เมียนี่เฮ็ดบ่เป็นดอก
บ่ <laughs> อันผัวเจ้าเราเป็นคนเฮ็ดส้มบ่แสดงว่าเราเฮ็ดแซ่บเนาะเขาสั่งเนาะ
อ่า อ่าเขาสั่ง
โอ้เพิ่นไปเฮ็ดจังไดได้ก็ครับปลาสามตัวนี่
โทเบ็ดโทเบ็ด
เอาเอาเบ็ดแบบใดเบ็ดแบบบ้านเฮาหรือเบ็ดฝรั่ง
เบ็ดฝรั่ง
อืมเพิ่นไปตกหม้องใดคือหมานคือใด
นู่นนู่น
อยู่ในแม่น้ำมูลเลยบ่แถวใด
จ้ะ นี่ละแถวเขื่อนเฮานี่ละ
แถวเขื่อนราศีสไลยนี่บ่
จ้ะ
เราไปได้มาแต่หึงครับเนี่ย
มื้อเช้าเนี่ยกำลังเอาขึ้นมา
โอ้ไปมื้อเช้านี่เลยบ่เนี่ย
อ่ากำลังเอาขึ้นมา
โอ้คือหมานแท้
ป้าปึงบ่ได้ขึ้นมาป้าปึงก็ได้
บ่เอาเพิ่นเพิ่นเพิ่นลงไปอีกแล้วบ่เพิ่นเอาขึ้นมาส่งเลยครับ
อยู่พุ่นละ
เอาผู้ใดเอามาส่งกันป่า
นี่ละเอาขึ้นมาเอง
โอ้คือว่าเจ้าไปกับเล่าบ้านนี้ก็ได้ปลาจะเอาขึ้นมาเฮ็ดก่อน
อ่า อืม
บ้านนี้เพิ่นก็เดี๋ยวปลาปึงมันสิมาทีหลังบ่
ป้าปึงมาทีหลัง
โอ้นี่แหละครับพี่น้องครับเพิ่นส้มปลาโดนี่สั่งได้อยู่นี่เลยบ่ครับ
ได้เลย
อ่าพี่น้องครับกันผู้ใดอยากสั่งอยากกินส้มปลาโดเด้อสั่งอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับอยู่บ้านแสงนะครับคุณผู้ชมบ้านแสง
บ้านขายไส้กรอก
เอ่อบ้านขายไส้กรอกนะครับ บ้านแสงตำบลเมืองแคนอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับเพิ่นกำลังสิเฮ็ดส้มเด้อพี่น้องส้มปลาโดนะครับหรือว่าส้มปลาชะโดครับเดี๋ยวก่อนเพิ่นเฮ็ดแล้วนี่ก็พี่น้องเฮาก็สั่งได้เลยนะครับขายขายจักบาทครับแม่ค้าส้มปลา
ห่อละสิบค่ะ
โอ้ห่อละสิบบาทเองบ่โอ้ยขายก็ถูกนะครับ
จ้ะ
พี่น้องครับส้มห่อละแค่สิบบาทนะครับส้มปลาชะโดส่วนมากนี่ส่งกรุงเทพบ่ครับ
ส่งกรุงเทพกันในบ้านเฮา
อืมบ้านเฮาเพิ่นก็สั่งคือกันเด็กน้อยกรุงเทพเพิ่นก็สั่งผู้เพิ่นไปอยู่กรุงเทพ
สั่ง จ้ะ
โอ้นี่แหละครับอยู่นี่เด้อเพิ่นมาสั่งน้ำเพิ่นอยู่หม่องนี้เด้อพี่น้องส้มปลาชะโดอยู่บ้านแสงตำบลเมืองแคนอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษมาถามหาบ้านแม่หยังล่ะครับเพิ่นมา
บ้านขายไส้กรอก
เขาหูเลยแม่นบ่
แม่นบ้าน
มีเจ้าเดียวบ่ครับขายไส้กรอกอยู่นี่
จ้ะมีเจ้าเดียว
คือขันมาบ้านแสงนี่มาถามว่าบ้านขายไส้กรอกเขาหูเลยบ่ครับ
ทางออกมันด้วน
อ๋อทางออกบ้านดวนน้อยเนาะ
จ้ะ
คือว่าคันอยากกินส้มปลาโดให้มาหม่องนี้เลย
จ้ะ
มีมีบ่อยบ่ครับส้มปลาโดน่ะ
ซุมื้อก็ได้
โอ้มีทุกมื้อเลยบ่โอ้ตอนนี้มีบ่ตอนนี้
อ่า ตอนนี้ส่งเบิดแล้วก็มื้อเช้าพอดี
โอ้ส่งหมดแล้วต้องเฮ็ดตัวนี้เนาะต้อง
อ่า
ถ้าเอาตัวนี้แหละรอเอาตัวนี้เนาะ
จ้ะ
อ๋อนั่นแหละครับพี่น้องครับส่มปลาชะโดเด้อครับ พี่น้องผู้ใดอยากเนี่ยมาสั่งหม่องบ้านขายไส้กรอก
คันนั้นนะก็อันโตอันสร้างทั้งเฟซอันเตี้ยเอ้ยตาลสุริยะนั่น
โอ
เฟซ้เพิ่น
สั่งสั่งทั้งเฟซก็ได้บ่
จ้ะ
ซื้อว่าตาลสุริยะบ่ครับซื้อเฟซอ่านั่นแหละเพิ่นว่าสั่งทั้งเฟซก็ได้เด้อเพิ่นว่าซื้อตาลสุริยะเพิ่นว่านะครับ
เออนั่นละ เออนั่นละซื้อเฟซเพิ่น
พี่น้องครับเอาล่ะครับพี่น้องนี่เอาเบิ่งใกล้ๆขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอา